สนับสนุนโดยคอลลาเจนคอฟฟี่จาก Nature Gift Ford Focus ใหม่
เจอพอดีเลย
สวัสดีจ้ะป้า
<laughs> เอาสวัสดีลูก ป้าแกงไตปลา ก็เลยตักมาฝากเองสองคน
โอ้ ขอบใจป้า
ไม่เป็นไรหรอกเราก็คนกันเองนี่แหละ แล้วเจ้าสี่มันเป็นยังไงบ้างล่ะ ดีขึ้นบ้างไหม
ก็ยังไม่หายดีอะป้า แขนซ้ายก็ยังใช้การไม่ได้ หมอบอกว่ามันเป็นที่เส้นประสาทอะ
เหรอ
แต่หมอบอกว่ามีทางหายนะ
อุ้ยอย่าไปเชื่อหมอมากนักเลย มันก็หลอกให้เราดีใจไปวันๆอย่างนั้นแหละ ป้าน่ะนะเห็นมันหลายหลายแล้ว รักษายังไงยังไงก็ไม่หายยังไงก็ต้องพิการแน่ๆ พูดแล้วก็น่าเวทนาเองเหมือนกัน ต้องเสียแม่ไปแล้ว ยังต้องมาเลี้ยงน้องที่พิการอีกถ้าจะให้ป้าช่วยอะไรได้บ้างอ่ะ บอกนะ ป้าช่วยได้ ไม่ต้องเกรงใจนะ
จ้ะป้า
ป้าไปก่อนละ
มากินข้าว
โอ้ย
ใจเย็นนะสิ สักวันมันต้องหายนะ มาลองดูอีกทีมา
พอพี่ มันไม่มีประโยชน์หรอก
ใจเย็นนะมา กินข้าวดีกว่ามา
พี่จะให้ผมใจเย็นไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ นี่มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะพี่ แค่จะขยับแบบมันจะขยับไม่ได้เลยอ่ะ ผมก็โตแล้วนะพี่ ผมพอจะรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ก็อย่างที่หมอหรือว่าคนอื่นเขาบอกกันแหละ ผมมันก็แค่คนพิการ ผมมันเป็นคนพิการ
สี สี เจ้าซีไปไหนของมันวะ ทำไมไม่เปิดไฟมืดค่ำขนาดนี้ สี สี ซี ซีมันไปไหนของมันวะ
ก็ต้องทำใจนะครับ โอกาสที่แขนจะหายเหมือนเดิมมีน้อยมาก
โอ้ย พี่จะให้ผมใจเย็นไปถึงเมื่อไหร่อ่ะแค่จะขยับแบบมันจะขยับไม่ได้เลยอ่ะผมมันก็แค่คนพิการผมมันเป็นคนพิการ
ซี เอาต่อ เห็นซีไหม
เขาอยู่นี่ <laughs>
แล้วพี่จะยืนถอนหายใจกินแรงฉันไปอีกนานใช่พี่ฮะ รีบลงมาช่วยฉันหน่อยดิหนักนะเนี่ย
อ่ะ กินน้ำกินท่าก่อน
ขอบคุณมากพี่
หายกันไปตั้งนานทั้งวันเนี่ย พี่เป็นห่วงแทบแย่เลยนะพี่นึกนะว่าแกเนี่ยจะไป
ฆ่าตัวตายใช่ไหมพี่ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะพี่ ถึงแม้ผมจะเป็นคนพิการเนี่ยแต่ยังไงผมไม่คิดฆ่าตัวตายเด็ดขาด ผมมานอนคิดดูทั้งคืนแล้วนะพี่ ที่ผมเป็นแบบเนี้ย คงเป็นเพราะเป็นเวรเป็นกรรมของผมซะมากกว่าเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดผมไม่ยอมรับตัวเองขึ้นมาเนี่ย ผมก็คงไม่กล้าไปสู้หน้าแม่ได้หรอกพี่
พี่ดีใจนะที่เองคิดได้แบบเนี้ย ว่าแต่ว่าหายกันไปทั้งวันเนี่ยไปทำอะไรกันมา
ไปกรีดยางมา
ฮะ สภาพอย่างเองเนี่ยนะไปกรีดยาง
อ้าวทำไมพี่คนพิการอย่างผมเนี่ยจะไม่สามารถทำงานได้เลยเหรอ เพราะยังไงเนี่ย ผมก็ไม่ยอมเป็นภาระให้พี่ตลอดไปหรอกนะ
เฮ้ยภาระอะไรกันเราพี่น้องกันก็ต้องดูแลกันสิ นี่ จนกว่าเองเนี่ยจะแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจนะพี่จะเป็นคนดูแลเอง ไม่ต้องห่วงนะ
ขอบคุณนะพี่
ไม่เป็นไร
ไอเรื่องงานกรีดยางพาราในตอนเนี้ยมันหนักเกินไปสำหรับฉันคงพักก่อนดีกว่า แต่ยังไงนะฉันก็ต้องทำงานหาเงินมาให้ได้เพราะฉันเนี่ยไม่อยากจะเป็นภาระให้พี่ตลอดไปหรอก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ต้องเริ่มต้นจากการออกกำลังกายก่อน ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อเรียกความมั่นใจเราเริ่มต้นจากขั้นพื้นฐานก่อนนะ พร้อมนะ เฮ้ย มา
ปุ๊บ เป็นไง ยกเยี่ยมเว้ย
สีมา
เฮ้ยเดียวเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
มาสี พร้อมนะ
เฮ้ย สี เฮ้ย เป็นไรปะวะ
เฮ้ยเป็นไรไหมวะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยช่วยหน่อย
ใจเย็นไว้เพื่อนเอาใหม่เอาใหม่
โอเคพลาดนิดเดียว
เอออ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรพี่
อีกทีนะ
มาพี่
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
ไหวไหมวะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้ยแต่เมื่อกี้เกือบได้แล้ว
ใช่นิดเดียว
มา
ขอบใจมากเพื่อน
ไม่เป็นไร
เว้ยเฮ้ย
มา
โอ้ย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 
มา สีมา มา พร้อมนะ
เฮ้ย สู้เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห สุดยอดเฮ้ย อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งเผื่อเมื่อกี้ฟุกเว้ยเออเอา เฮ้ยเอาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสองลูกนี่ก็ไม่ฟุกแล้วเว้ย อุ้ย